นิดนวดหน้าค่ะ คลิปนี้นิดมาลบเลือนริ้วรอยร่องน้ำหมากให้ เอฟ ซี นะคะ ถามมาว่านวดร่องน้ำหมากจะนวดยังไง หลังจากที่คุณอาบน้ำหรือว่าคุณทาครีมอะค่ะ วิธีการทาครีมลบเลือนริ้วรอย ก็เนี่ยค่ะ ดันขึ้นไปนะคะ นิ้วกลางค่ะ บิดค่ะ นะคะ บิดไปที่ทัดดอกไม้อะค่ะ ข้างหูค่ะนะคะ ดันนิ้วกลางค่ะ นิ้วกลางความรักของนิ้วกลางจะเยอะค่ะ ไปที่ถุงใต้ตาเลยค่ะนะคะ แล้วก็ดัน เอาอุ้มมาค่ะ อุ้มดัน ค่ะ นะคะ ดันขึ้นไปค่ะ นิ้วกลางค่ะ ดันขึ้นไป ปั้นปั้นดั้งค่ะ แล้วก็เอาอุ้มดึงค่ะ เห็นไหมคะ ดึงความดึงค่ะ ดึง ดึงไขมันตรงร่องน้ำหมาก กล้ามเนื้อตรงร่องน้ำหมากค่ะ แล้วก็ดันไปที่หู ค่ะ อย่างนี้ค่ะ นะคะ เกาะหูไว้ค่ะ มีวินัยกันในการนวดนะคะ นิดมั่นใจว่าจะช่วยคุณได้เยอะค่ะนะคะ นะคะ มือเกาะหูไว้สองข้างอย่างนี้ค่ะ ดันขึ้นไปค่ะ พอไขมันกระชับหน้าก็จะไม่มีร่องค่ะนะคะ ลองทำตามดูนะคะ นิดมั่นใจว่าคุณจะชอบค่ะ